สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาเมนูอร่อยอร่อยนัวๆกันมาอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือเค้กกล้วยหอมนะคะชีสเค้กค่ะ ซึ่งวิธีการทำไม่ยากเลย เราไปเริ่มลงมือทำกันเลย รับรองความนัวค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้กล้วยหอมแล้วใช้ที่บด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 อย่างนี้เลยนะคะ จนละเอียดค่ะ หลังจากนั้น หลังจากนั้นนะคะ ตามด้วยไข่ไก่จำนวนสองฟองค่ะ แล้วคนไข่ไก่นะคะ กับกล้วยหอมให้เข้ากัน หลังจากนั้นจะตามด้วยสารแทนความหวานนะคะ ลงไปค่ะ ซึ่งเป็นน้ำตาลหล่อฮังกล้วย แล้วก็ตามด้วยนะคะ แป้งข้าวโอ๊ตค่ะ ผงฟูค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ และเนยสดนะคะ หลังจากนั้นพักส่วนนี้ไว้เลยค่ะ เรามาทำในส่วนของครีมชีส เราจะใช้ครีมชีสค่ะ ตามด้วยไข่หนึ่งฟองนะคะ และ นะคะ สารแทนความหวานค่ะ นิดหน่อยตีกับตะกร้อมือให้เข้ากันค่ะ ตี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 นะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกยังไม่เนียนนะคะ ให้เราใช้นะคะที่ตีเพื่อให้เนื้อเนียนที่สุดค่ะ หลังจากนั้นเราไปหยอดกันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มหยอดใส่พิมพ์กันในลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเหลือด้านบนไว้นิด หนึ่งเพื่อที่จะใส่ครีมชีสค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ไปอบในหม้ออบลมร้อนกันเลยจ้า ซึ่งนะคะเราจะต้องอุ่นไว้ก่อนนะคะ ในอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เป็นเวลา สิบ นาที หลังจากนั้นเราเอา หลังจากนั้นนะคะ เราเอามาอบกันนะคะ โดยที่เราจะใช้เวลาอยู่ประมาณร้อย หลังจากนั้นเราเอามาอบกันนะคะ โดยที่เราจะตั้งไว้ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ เป็นเวลา สิบสอง นาที หรือ สิบ นาทีแล้วก็ดูใหม่อีกหนนึงนะคะ แล้วก็โรยอัลมอนด์สไลด์ด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เค้กกล้วยหอมครีมชีสนัวๆสำหรับคนรักสุขภาพกันแล้วนะคะ คนทานคลีนทานได้นะคะ สูตรนี้ไร้น้ำตาลค่ะ คนเป็นเบาหวานทานได้ค่ะ เราเจอกันใหม่เมนูหน้า เมนูนี้ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะคะ